สวัสดีค่ะวันนี้แอนมีเรื่องมาเล่าอีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นเรื่องของคนที่ตายแล้วก็ฟื้นค่ะมาเล่าให้ฟังว่าชีวิตหลังความตายเป็นยังไงนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แอนเพิ่งอ่านเจอนะคะในเพจของวัดมเหยงนะคะที่พระพระนครศรีอยุธยาค่ะก็เป็นข้อความที่บอกว่าเป็นธรรมวาทนะคะของหลวงพ่อสุรศักดิ์เขมรังสีนะคะเจ้าอาวาสของวัดมเหยงนั่นเองนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องของโยมผู้หญิงคนหนึ่งค่ะปัจจุบันก็อายุเจ็ดสิบสามปีแล้วนะคะ โยมผู้หญิงคนนี้เล่าว่า เธอเสียชีวิตไปเนี่ยเมื่อตอนอายุ ยี่สิบห้า ปีย้อนไปก่อนหน้านี้นะคะสักประมาณเกือบเกือบห้าสิบปีที่แล้วค่ะเธอบอกตายไปสี่วันค่ะก็เป็นคนอำเภอดำเนินสะดวกนะคะที่ราชบุรีค่ะเรื่องทั้งเรื่องเคยเล่าย้อนไปสมัยก่อนเนี่ยตอนนั้นเธอ ไปช่วยชีวิตคนหนึ่งก็เป็นคนที่รู้จักกันเนี่ยแหละคือเดินผ่านไปเนี่ย คนคนนี้เป็นผู้ชายไปดักปลาแล้วเผอิญไอ้พวกแหที่เขาไปดักปลาเนี่ยไปพันขาทำให้เขาเนี่ยจะจมน้ำพลุบพลุบโผล่อยู่ที่น้ำแล้วโยมผู้หญิงคนนี้ก็ไปเห็นก็เลยกระโดดน้ำลงไปช่วยทีนี้คนเวลาจะจมน้ำเนี่ยด้วยความกลัวเนี่ยเขาก็จะคว้าทุกอย่างเอาไว้ก่อนพอคว้าโยมผู้หญิงได้ก็กดลงไปใต้น้ำนะก็เลยทำให้โยมผู้หญิงเนี่ยจมน้ำลงไปข้างใต้ขณะที่ผู้ชายเนี่ยที่ดิ้นกระเสือกกระสนก็รอดก็ขึ้นมาบนฝั่งพอขึ้นมาก็วิ่งไปตามคนให้มาช่วยกันนะนะ ปรากฏว่าญาติของโยมผู้หญิงก็วิ่งวิ่งมาเนี่ยก็โดดลงไปงมไปเจอร่างอยู่ใต้น้ำละนะก็พากันขึ้นมาบนน้ำ โยมผู้หญิงเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นน่ะเขาเห็นญาติญาติเนี่ยวิ่งกันมา ร้องห่มร้องไห้กันอยู่ริมฝั่งข้างทางเนี่ยนะข้างๆน้ำตรงนั้นเธอก็บอกว่าเอ๊ะฉันก็ยืนอยู่ข้างทางนั่นแหละก็มองไปว่าร้องไห้อะไรกันฉันอยู่นี่ฉันยืนอยู่ตรงนี้ทำไมไม่เห็นฉันจนกระทั่งเห็นเขาเนี่ยงมร่างเธอขึ้นมาถึงได้รู้ว่าอ้าวนั่นมันร่างตัวเธอนี่อยู่ตรงนั้นนะ ญาติพี่น้องก็พากันไป อุ้มร่างเนี่ยกลับไปที่บ้านเธอก็เดินตามกลับกับญาติญาติเนี่ยไปที่บ้านญาติญาติก็เอากระทะเนี่ยนะใบใหญ่ๆมาคว่ำให้หลังมันโค้งมันนูนแล้วก็เอาร่างของเธอเนี่ยไปคลึงคลึงเหมือนกับจะให้มันสำรอกน้ำออกมาแต่ปรากฏว่าเธอก็ไม่ฟื้น ก็ญาติญาติก็สรุปว่าเธอเสียไปแล้วก็ต้องมีการตั้งสวดศพทุกคนก็ร้องไห้เธอบอกเธอเห็นทุกอย่างเลยแต่พูดกับใครก็ไม่มีใครได้ยินไม่มีใครเห็นไม่มีใครสนใจเธอเลย ก็มีการตั้งสวดศพนะคะ เธอบอกว่าเธออยู่ตรงนั้นเนี่ยไอ้อาหารที่วางไว้ข้างกับโลงศพเนี่ยเธอไม่ได้กินหรอก นะคะเธอไม่ได้กินอาหารตรงนั้นหรอกกินไม่ได้ แต่ว่า เธอจะได้กินหรืออิ่มท้องก็ตอนที่พระเนี่ยสวดมนต์นะแล้วก็เหมือนกับคนต้องไปถวายของนั่นละพระก็สวดเหมือนอุทิศส่วนกุศลให้อะไรแบบเนี้ยนะคะให้พรตรงนั้นเนี่ยเธอบอกเออถึงจะรู้สึกอิ่มขึ้นมาค่ะ แล้วเธอก็บอกว่าสิ่งที่เธอเห็นอยู่ตรงนั้นก็คือมียมทูตนะนุ่งสีแดงร่างใหญ่ๆมาแล้วเธอก็มียมพบาลด้วยนะก็จะนุ่งห่มสีเหลืองๆหน่อยทีนี้เสียงของยมทูตที่มาเรียกเธอกลับไปเนี่ยเสียงเนี่ยมีอำนาจมากนะแต่เขามีความเมตตานะ บอกว่าให้เธอเนี่ยตามเขาไป เสียงเขามีอำนาจอยากจะขัดขืนแต่ขัดขืนไม่ได้เรียกให้ญาติญาติช่วยญาติญาติก็ไม่มีใครสนใจช่วยไม่ได้เธอก็ต้องเดินตามเขาไป ปรากฏว่าเดินตามไปถึงจุดจุดหนึ่งนะก็ไปเจอทางด้านของท่านน่าจะเป็นพญายมนะคะที่เขาเปิดสมุดขึ้นมาในนั้นจะมีหนังมีสมุดที่จดความดีความชั่วของคนอันนี้ก็คล้ายๆกับเรื่องเล่าของหลายๆคนที่ตายไปแล้วก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็เล่าให้ฟังนะคะว่ารวมถึงสอดคล้องกับครูบาอาจารย์ด้วยนะว่าเราแต่ละคนก็จะมีสมุดบันทึกนะคะว่าเรามีความดีความชั่วอะไรไว้บ้างปรากฏว่าเขาไปเปิดสมุดบันทึกขึ้นมาตรวจสอบรายชื่อของผู้ตายเขาก็จะมีลิสต์ว่าใครจะตายหรือไม่ตายก็ต้องให้ทางด้านของยมทูตไปรับวิญญาณมาปรากฏว่าน่าจะจับผิดคนมานะพอจับผิดคนเขาก็เลยถามว่าแล้วเธอทำบุญอะไรมาบ้างเอออันนี้ก็น่าสนใจนะ เธอก็บอกว่าเธอนึกอะไรไม่ออกเลยอะนะว่าเธอทำบุญอะไรมาไว้บ้างนะแต่เท่าที่นึกออกว่าก่อนที่จะตายก็ไปช่วยผู้ชายคนนั้นเนี่ยแหละนะถึงโดนเขากดลงมาจมน้ำตาย เรื่องนี้จริงๆต้องบอกว่าสอนเรื่องสำคัญเรื่องนึงเลยว่าเวลาเห็นคน จมน้ำเนี่ยต้องคิดให้ดีเวลาเราจะลงไปช่วยนะคะว่าเรามีอุปกรณ์อะไรไหมที่โยนให้เขาไปกอดขวดน้ำใหญ่ๆเปล่าๆให้เขากอดเอาไว้หรือมีคือเชือกไหมเสื้อผ้าผูกมัดๆกันโยนไปแล้วก็ให้เขาดึงขึ้นมาไหมเพราะถ้าเราว่ายไม่แข็งเนี่ยโดดลงไปคนเดียวเนี่ยอาจจะโดนผู้ที่จมน้ำกดลงไปก็ได้ก็ต้องหาวิธีช่วยที่เซฟตัวเราเองด้วยนะคะแต่ก็ไม่ใช่ไม่ช่วยเขาเลยนะอ่ะทีนี้อีกเรื่องเรื่องก็คือ เธอบอกว่าเธอเนี่ย ช่วยคนคนนี้ ก่อนตาย ทางด้านของท่านยมบาลก็บอกว่านั่นก็เพียงพอแล้วเป็นความดีที่เพียงพอแล้วแต่เธอนึกถึงบุญอื่นๆไม่ออกเลยนะฮะกลับมาที่ตัวเราถ้าหากว่ามีคนถามเราแบบนี้ตอนที่มีชีวิตอยู่ทำความดีอะไรไว้บ้างเราก็ต้องคิดว่าเราจะตอบว่าอะไรบางคนบอกเออนึกไม่ออกจริงบางคนบอกทำทุกวันสวดมนต์ทุกวันตักบาตรทุกเช้านะหรือแผ่ส่วนกุศลทุกวันอันนี้ก็เป็นความดีที่พูดได้กลับมาที่เรื่องนี้ค่ะเธอก็บอกว่าอ่ะเธอทำความดีถ้าบอกนั่นเพียงพอแล้วที่ช่วยชีวิตคนจะให้รางวัลแล้วก็อยากส่งกลับด้วยรางวัลที่จะให้ก็คือเดี๋ยวจะให้ไปเที่ยวนรกกับสวรรค์พาไปดูนะจะให้คนพาไปดู จะได้รู้ว่าข้างบนข้างล่างเป็นยังไงว่านรกมีจริงสวรรค์มีจริงบาปบุญคุณโทษมีจริงเป็นรางวัล อยากจะไปอันไหนก่อนเธอบอกขอขึ้นไปดูสวรรค์ เขาก็พาขึ้นไปที่บนสวรรค์เขาบอกสวยมากนะอยากจะขึ้นไปต่อก็เข้าไปไม่ได้บุญมีแค่นั้นต่อมาก็พาลงมาที่นรก ที่นรกเนี่ยเธอบอกน่ากลัวมากก็เห็นคนโดนทรมานทั้งโดนดึงโดนตัดโดนฆ่าตายไปแล้วก็ฟื้นขึ้นมาใหม่แล้วก็โดนดึงโดนตัดโดนฆ่าก็ไม่รู้เขาพาไปที่ขุมไหนเพราะนรกมีหลายขุมแล้วก็กว้างมากนะ โดนดึงโดนตัดโดนฆ่าคือชีวิตมันวนเวียนอยู่อย่างนั้นนะโดนฆ่าตายไปแล้วก็ฟื้นนึกเหมือนเราปัจจุบันอย่างเงี้ยแหละความรู้สึกมันก็เรียวๆอย่างเงี้ยแหละ โดนฆ่าแล้วก็ฟื้นขึ้นมาทรมานอยู่อย่างนั้นนะ จนถึงว่าถึงเวลาละที่ต้องไปเขาก็พากลับมาส่งว่า จะพาไปส่งแล้วนะจะต้องเดินข้ามสะพานไป สะพานอันนี้เนี่ยนะ คือเขาบอกมันจะมีลักษณะมีภูเขา มีสะพานข้าม แล้วใต้สะพานก็เป็นคล้ายๆลูกไฟ นะ มีไฟ เธอก็ไม่กล้าข้ามสักที ยึกยึกยือยืออยู่อย่างนั้น ทางด้านของยมทูตที่จะส่งบอก เอาไปเร็วเวลาจะหมดแล้ว เธอก็ไม่กล้า เธอบอกว่าโดนถีบมา สุดท้ายโดนถีบนะ มารู้ตัวอีกทีคืออยู่ในโลงแล้วนะ เธอบอกว่าเธออยู่ในโลงอ่ะ สี่วันด้วยกัน อยู่ในโลงมาสี่วัน ดังนั้นเนี่ย คอเคอเนี่ยน้ำลงน้ำลายมันไม่มีแล้วมันแห้งไปหมดแรงก็ไม่มี แต่ได้ยินเสียงพระสวด ไม่รู้เธอรู้ได้ยังไง เธอบอกว่าวันนี้น่าจะโดนเผาละ ใกล้จะโดนเผาละ คือพระจะสวดก่อนเผา ถ้าหากว่าเธอไม่ส่งเสียง หรือไม่ขยับ ไม่ทำให้รู้ เธอต้องโดนเผาแน่ๆ ทำยังไงดี เพราะว่าพูดก็ไม่ได้ แรงก็ไม่มี เธอก็เลยรวบรวมพลังทั้งหมด ขยับตัวพลิกไปพลิกมา พลิกจนโลงมันคว่ำตกลงมา ก็บอกโอ้โห ทั้งพระทั้งพระโยมเยิมกระจายหมดเลยนะ คือ ก็บอกโดนแน่แล้วไง เล่ากันว่าคุณยายอายุเจ็ดสิบกว่านี่เปิดคนแรกวิ่งเร็วสุด พระก็เหมือนตะลงตะลปัด กระจายหมด จนกระทั่งมีพระรูปหนึ่งท่านใจกล้าท่านก็เดินมาดูนะ โลงฝาโลงคงเปิด มันก็เลยถามว่าได้ยินไหม เขาได้ยินไหม ฟังได้ยินไหม อะไรอย่างเงี้ยนะ เธอก็พยักหน้าเหมือนพยักหน้า อ่ะ ท่านก็รู้ อ้าว ยังฟื้นขึ้นมานี่นา พอฟื้นขึ้นมาเนี่ยนะ ทุกคนก็เลยรู้ว่า อ๋อ นี่ นะ เธอ ไปเจอชีวิตหลังความตายมาแน่นอน เธอก็ต้องตื่นมาเล่าให้ฟัง แต่ว่าคงต้องให้เขาดื่มน้ำอะไรก่อนนะนะ เธอก็เลยเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่ตายตอนอายุ ยี่สิบห้า ปี จนถึงปัจจุบัน เจ็ดสิบสาม ปี เธอทำบุญมาโดยตลอด ไม่กล้าทำบาป เพราะเธอไปเห็นแล้วว่ามันมีจริงๆนะ นรกก็มีจริงนะฮะ บาปบุญคุณโทษมีจริงเสมอ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สอนให้รู้ว่าเนี่ยคนเราต้องเจอชีวิตหลังความตายกันทุกคน ดังนั้นมันก็เป็นคำถามที่น่าสนใจว่า ถ้าหากว่าเราต้องผ่านสำนักพญายม แล้วท่านถามเราว่า ในชีวิตทำบุญอะไรมาบ้าง จำได้หรือเปล่า อืม แล้วเวลาที่เราตายเกิดตอนนั้นเราไม่ได้ฝึกสติมา มันอาจจะเบลอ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 เนี่ยนะ ไอ้บุญที่เราไม่ได้ทำบ่อยๆ มันคงจะลืมกันไปหมด บางครั้งเนี่ยการทำบุญเป็นประจำถี่ๆ แม้จะเป็นบุญเล็กๆน้อยๆ มันก็สะสมทุกวัน เราก็บอกเขาได้ บอกท่านได้นะ สวดมนต์ทุกเช้า สวดมนต์ก่อนนอน อนุโมทนาบุญกับทุกคน ตักบาตรทุกเช้า อะไรอย่างเงี้ย ซื้อของ เอ่อ ซื้ออาหารให้คุณพ่อคุณแม่ทานทุกเช้า ทุกวัน อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นบุญไปหมดเล็กๆน้อยๆ ก็เป็นบุญก็หมั่นทำไว้ เพราะว่า ทุกคนต้องเจอความตาย และเราก็ย่อมเป็นผู้รับผลของกรรมทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมไม่ดี วันหนึ่งต้องตายกันทุกคน แต่ว่าตายแล้วไปไหน อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ เป็นหนึ่งเรื่องอะที่มีมาเล่าให้ฟังกันนะคะว่า เอ่อ บาปบุญคุณโทษมีจริงนะคะ เป็นเรื่องที่อยู่ในเพจ ของทางวัดมเหยงนะคะ เปิดมาแล้วรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันที่แอนอ่านแล้วแอนก็ฉุกคิดเหมือนกันนะว่าถ้าเขาถามเราเราจะตอบว่าอะไร หนึ่งในนั้นแอนก็บอกว่าอ๋อแอนเล่าเรื่อง ธรรมะธรรมโมใน TikTok ค่ะ <laughs> นะหลายท่านก็บอกโอ้เราก็ไปดูเรื่องธรรมะธรรมโมใน TikTok เหมือนกันนะก็เป็นบุญเหมือนกันนะก็คือเป็นการปรับวิธีคิดอะไรต่างๆเอาละค่ะก็ขอให้อย่าลืมนะก่อนนอนจะสวดมนต์ก็ได้เป็นบุญเล็กๆน้อยๆที่เราทำได้นะคะแล้วก็ช่วงนี้เป็นฤดูกฐินนะคะมีโอกาสก็เก็บเกี่ยวบุญกันไว้ด้วยแล้วก็น้ำท่วมด้วยนะคะช่วยใครได้ก็ช่วยกันค่ะ